ปลอเรื่องทั้งหมดในคลิปนี้เกิดจากผมไปดูหนัง F1 มา แล้วโคตรเบียว ก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ผมกับเพื่อนทั้ง 9 คนเนี่ย เราจะมาแข่งเรือ แข่งรถ แข่งเหวอะไรสักอย่างกัน เพื่อที่จะเฟ้นหาเจ้าแห่งความเร็วในกลุ่มพวกเรากัน โดยเราจะแข่งกันทั้งหมด 3 สนาม 3 สมรภูมิ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันก็ผมมีคำถามครับ ทุกคนเคยเป็นกันปะ คือล้างน้องชายแล้วนะ ก็ยังรู้สึกแปลกๆ ยังเหนียว ยังรู้สึกเหม็นอับอยู่ ทั้งที่มั่นใจว่าล้างแล้วแน่ๆ วันนี้เรามีไอเทมพิเศษที่จะช่วยให้น้องชาย หอมสะอาดและไม่เหม็นอับแน่นอน ขอเชิญพบกับไข่คลีนเซอร์ครับ เอาจริงๆจากใจเลยปะคือผมอ่ะก็ใช้ cleanser ตัวเนี้ยเป็นประจำอยู่แล้วไง ซึ่งความเจ๋งคือเขามีให้เลือกถึง 2 สี 2 กลิ่น คือสีส้ม Relaxing Warm หอมนุ่มสบาย feel แบบผู้ชายโตๆหน่อย สุขุมสุขุมนิดนึง กับอีกสีหนึ่ง Refreshing Cool หอมเหมือนกัน เพิ่มเติมคือความเย็นสบาย เหมาะกับสายสปอร์ตหน่อยๆ ต้องบอกก่อนว่าหลายคนในที่นี้อาจจะไปเทียบกับสบู่ใช่ปะซึ่งมันต่างกันเยอะมากๆเลยนะ เอาจริงๆอะเพราะ cleanser ตัวเนี้ยเขาบรรจงทำมาให้นอกจากจะสะอาดแล้ว ยังช่วยเรื่องความเย็นลดกลิ่นอับสบายตลอดทั้งวันได้อีก ซึ่ง fact เลยครับ ผมใช้สบู่มาทั้งชีวิตอะก็ไม่เคยมี feeling แบบใช้ cleanser ตัวเนี้ย get ปะ และนอกจากนี้คือมันก็ไม่ได้ fix แค่น้องชายเราอย่างเดียวไง พวกรักแร้หรือจุดซ่อนเร้นตรงอื่นก็ช่วยลดกลิ่นได้เหมือนกัน โอเค ถ้าเพื่อนๆสนใจจะ cool ไปด้วยกัน ตอนนี้ไข่ cleanser เขาจัดโปรลดราคาอยู่ เหลือแค่ 199 บาท เท่านั้นนะ ถ้าอยาก clean ก็ห้ามพลาด ห้ามช้า กดลิงก์ใต้คลิปได้เลย แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าอยาก clean แล้วมันก็ต้อง clean ที่สุด ผมขอแนะนำอีกไอเทมหนึ่งที่มีทั้งความสบายและความ clean นั่นคือไข่กูมิ่ง เครื่องเล็มขนน้องชายชื่อดัง ที่ใช้ยังไงยังไงก็ไม่บาด ไม่คัน มีแต่ความรู้สึกที่โล่งสบายไม่รุงรัง บอกเลยครับว่าถ้าได้รู้จักน้องได้ลองใช้น้องก็คือบอกลากรรไกรได้เลยอ่ะ อันนี้พูดจริง แถมแถมแถมล่าสุดการันตีความสุดยอดความ clean ด้วยยอดขายตอนนี้ก็ปาไปแล้ว 40,000 เครื่อง oh my god แล้วตั้งใจฟังนะ วันที่ 7 นี้เที่ยงคืน เที่ยงวัน แล้วก็ 3 ทุ่ม เขาจัดโปรโมชั่น ลดเหลือแค่ 1,444 บาท ราคาดีแบบนี้มีแค่ 3 เวลาเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจก็ผมแนบลิงก์ไว้ให้แล้วใต้คลิป รับประกันของแท้ 100% ไปครับทุกคนไปสู่สนามแรกกันดีกว่า โอเคโอเค อันนี้ใครจะพูดเกริ่นอะไรก่อนไหมเพราะเดี๋ยวพอกูพูด3 2 1แล้วจะไปเลย
ตอนนี้นะครับเราจะมาเริ่มที่สนาม Silverstone ครับแล้วกูก็จำเลย
ใครดูดน้ำใครดูดน้ำไอ้เหี้ย น้ำปั่นใครกินน้ำปั่น
ไม่มีไอ้เหี้ยอย่ามึงให้เพื่อนพูดก่อนไอ้เหี้ยขอร้องเลย
ใครดูด
คนเดียวเลย
เราอยู่กันกับ Silverstone ประเทศอังกฤษครับ ซึ่งเอาจริงๆนะ ผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากหรอกครับ เอาง่ายๆแล้วกัน โดยรอบนี้เราจะแข่งกันทั้งหมด 5 lap หรือภาษาชาวบ้านคือแข่งกันเข้าเส้นชัยทั้งหมด 5 รอบ เรามาทายกันเล่นๆดูครับว่า ใครจะเป็นที่ 1 และที่โหล่เยอะสุดในคลิปนี้ บอกเลยว่าพวกคุณคิดไม่ถึงแน่นอน บอกเลย โอเค และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มรอบแรกกันครับ กูจะให้กิจพูดคำว่า 5 4 3 2 1 แล้วก็ go แล้วไปเลยนะ กิจคนเดียวเลยนะ จบนะ
กลัวกลัวกลัว
พร้อมยังกิจ
ไปตอนโก
ไปตอนโกนะ
มือเย็นไปหมดแล้ว
เชิญนับครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมแล้ว
ก็ได้
กลัวกลัว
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 ไป
กินไม่ออก
ไอ้กิน
กูไปเลยแล้วกันกูไม่ไหวแล้วกูกลัว
ไปแล้ว
ต้องเริ่มใหม่ไหมเนี่ย
กิจกด reset ได้กิจกด reset
เริ่มใหม่ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยกินไม่ออกตัวก่อนโกไม่พอ
อย่าชน
แล้วตอนนี้นะครับผมโอ้คุณโอเว่นคุงซ่าเขาไปที่หนึ่งกันไกลครับผมไม่เห็นหัวเลยนะครับผม
โอ้ย
ในจังหวะนี้ครับเอทีนะขึ้นมาเป็นที่2เรียบร้อย
โอ้ยชิต
และตอนนี้จังหวะนี้ครับอ้ายได้อยู่เชียร์สวยสวย
หายละติดคือ
เรือแปลกๆวะ
โคตรเอาโคตรเอาโอ้ยหลุดโค้ง
จิมมี่อะไรจิมมี่อะไรน้อง
และตอนนี้นะครับผมโอเว่นก็หนึ่งรอบไปแล้วนะครับผม
และที่2ครับที่2แล้วครับ lap one เรียบร้อย
lap one ครับ lap one
อุ้ยมาได้กับกูนิดเดียวเองที่ว่า
คนที่สี่คนที่สี่
อุ้ยเร็วมากเลย200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุ้ยแล้ว drift สวยมาก oh my god เฮ้ยตอนนี้ความเร็วครับลบอยู่1 นาทีนะฮะ
คำสั้น
เฮ้ยสถิติใหม่โอ้โหที่2 2แล้ว lap 2แล้ว lap 2แล้ว เฮ้ยกูเจอวินแล้ว อะไรกูหลุด
อยู่ใกล้ๆกู
กูหลุดเลย เฮ้ยจังหวะนี้ครับแย่แล้วกูโดนแซงแล้วโดนแซงแล้วไป โดนแซงไปแล้วโดนแซงไปแล้วอ่ะแล้วกูแซงกลับ อ้ากูจะบ้า มือกูเย็นมือกูเย็นไปหมดแล้ว lap 3 lap 3เฮ้ยแย่แล้ว กูเพิ่งโดนกระทรวงแซงไปแล้วกูว่ากิ้งตกข้างทางไป17 รอบ อุ้ยทำไมกูต้องเอี้ยวตัวตามด้วยวะ Lap สี่ lap สี่ เอาแล้วทางตรงทางตรงแบบนี้
มึง แล้วทางตรงกูจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทำอะไรวะ
ตูด ไอ้เหี้ยภาพ flashback ภาพ
นี่ไง
flashback มาคุณยายกูมาส่ง
บินแล้วเหรอจะ
สี่
คุณยายกูมาส่งเล่น F1 ไอ้เหี้ยเออ
บ้าบอย
คิดถึงยายจัดไอ้เหี้ยน้ำตาไหล
รอบสุดท้ายละ
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
นี่ขับรอบสุดท้ายแล้ว
คือแลบห้าแลบห้าใช่ไหม
แล้วมา
มารอบท้ายแล้วรอบท้ายแล้ว
พระเอกอ่ะมันจะมาตอนนี้แหละไอ้เหี้ย
เซฟทำกูท้องเหลือง
ที่นี่ไม่มีกฎ ทางด้านกระสุน โอ้ โอ้ผมตายแล้ว
ไปแล้วกระทรวงกูไปแล้วไปแล้ว
สถานการณ์ที่หนึ่งที่สองที่สามคือสนุกมาก
ไม่กูเจอกิฟ
กูอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย ที่นี่ที่ไหนวะ
กิฟ
ไอ้เซนชัยนี่แม่งอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
กิฟอยู่นิ่ง
ไม่แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วจะถึงเส้นชัยแล้วจะถึงเส้นชัยแล้ว
เฮ้ยเบียดกูตกรางไอ้แซม
ๆกิฟอยู่นิ่งๆกิฟ
จะถึงเส้นชัยแล้วกูหลุดเลยตรงนี้ ไม่
โดน
จะถึงเส้นชัยแล้วในอีก3 2ชนะแล้ว
กิดโดนแล้วกิดโดนแล้ว
ชนะแล้ว เอ้ยโคตรมัน
เชี่ยนี่ถ้ากูไม่ปิดประตูเนี่ยกูบอกเลยว่านิติแจ้งรอบแน่
วู
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เลยว่าลูกบ้านแม่งเงียบๆไป
ตูดเรือกูหลุดโค้งมานิดนึง
ไอ้เหี้ยนิดเดียว
เย้หลับสี่แล้วหลับสี่
แลบสี่ แลบสี่
แบบสี่
ตะกี้พวกกูเพิ่งจบแลบ 6ไปปะวะ
โอ้
ไอ้จริงเหรอ
จบแล้ว
เย้ทีวีที่สี่ทีวีที่สี
เอ๊ที่สี่ว่ะ
่ และตอนนี้อันดับ8ของเราก็
แม่งเอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
ถึงแล้วหรือเปล่า
ติดเที่ยอะไรนักหนาเนี่ย
ก็
มาแล้ว
เดี๋ยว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 
จบ
เดี๋ยว เย้
เจ๊ ปรบมือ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 
ขาชา
เฮ้ยเอาเสียงเย่เดี๋ยวเสียงไฟในยาวๆแบบนี้เย่
ไอ้กูไม่ได้เปิดซาวแพดไว้
<laughs>
และนี่คือทั้งหมดของสนามแรก ส่วนอันดับก็ตามนี้เลย ไปสนามต่อไปดีกว่า เดี๋ยวระหว่างรอนะครับระหว่างรอนะครับทุกคนรีบขับมานะขอสัมภาษณ์วินก่อน
เหี้ยใครมาชนกูไม่รู้
วินครับ ขอสอบถามหน่อยครับสำหรับรอบ2นี้ก่อนที่จะเริ่มรอบกัน
สำหรับรอบสองใช่ไหมครับเรื่องไหนดีนะ
วิ นคิดยังไงกับรอบนี้บ้างครับจากรอบที่แล้วเนี่ยมีคนดูถูกวินไว้เยอะมากเลย
โอ้โห
วินคิดจะตอบกับคนที่ดูถูกวินว่ายังไงบ้างครับผม
เนี่ยนะก็คือเนี่ย
โอเคครับผม คุณวินครับมีอะไรจะพูดเกี่ยวกับรอบนี้นิดนึงไหมครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มรอบ 2 กัน
ผมก็บอกได้เลยนะครับว่ารอบนี้เนี่ย ดูจากสภาพสนามและจากที่เซอร์วาเมื่อกี้นะครับ ไม่มีโอกาสแน่เลยครับ ที่แบบจะแบบ รอบนี้ไม่มีทาง
ที่จะแพ้
ปล่อยพลาดไปได้ครับ
โอ้โหวินพูดได้ดีมากครับว่าไม่มีโอกาสที่จะแพ้เลยทุกคนไปเริ่มเริ่มไปกันเลยครับผมเริ่มกันเลยครับผมเริ่มเริ่มกันเลยครับ
พูดอย่างนั้นกูไม่ได้พูดแบบนั้นผมขับรถก่อน
โอ้โหถือว่าเป็นความตั้งใจที่แน่วแน่มากเลยครับดูมีอีโก้สูงมากเลย
3 2 1
เอ้ย
แซมมันขยับไปแล้วนะเอ้า
เฮ้ยมันขยับไปแล้วนะ
เอา
โก้
ไปโอ้โหขี้โกง โอ้โห แล้วกูไปแล้วกูไป
มันนับอย่างนี้
โอ้ยเชี่ยแล้วโอ้โห โอ้โหแล้วกูที่โหลเลย
ติดเต็ม
โอ้โห หลุดเลย กูไปเลยกูไป
ไอวิน ไอวิน
แพ้แน่ไอ้วินละก่อน
โอ้โหโค้ง360
ความเร็วระดับนี้มันอะไร
โอ้ยเคยขับ
เวลาก็ไม่ต้องมาเฮียอะไรวะ
กี่รอบไหนแล้วอะ
เวลาก็ไม่ต้องมาไอ้กูชนชิบหายแล้วกูชนชิบหายแล้ว ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งแล้ว อุ้ยแล้วกูชนอีก เฮ้ยบิวไป ยอมกูเถอะ ยอมกูเถอะบิว โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูไปไกลเลยตอนนี้
ไปเลยไปเลย
ไป อย่าเป่าอย่าเป่าอย่าเป่า lap สองกูถึง lap สองก่อนด้วยมาดิ lap สองแล้ว lap สองแล้ว lap สองแล้ว
เราไม่ไกลเขามากเว้ยเราไม่ไกลเขามากเว้ย
กระสอบนี่แหละนี่แหละเลยนะนัท
เฮ้ยมึงรอบนี้สูสีจังวะเฮียยัง รอบนี้จะสูสีเกินไปแล้ว
อันนี้
เข้ารอบ
สองแล้ว
ออกแล้ว
แล้วกูหลุดไอ้เหี้ย แย่แล้วโดนแซงแล้วเออ ไอ้ตั้มอย่าแซงกู ไม่ชนกูอีกไอ้สัส
แล้วเมื่อกี้กู
เห็นลูกข่างไหมเนี่ยเห็นลูกข่างไหม
ประเด็นคือไอ้
ไอ้ตั้มอย่า
ไปนั่นแหละไปนั่นแหละไปนั่นแหละ
ไปตอนแรกไปตอนแรก
ทำไมมุมกล้องกูไม่แปลกสัส
ไม่รู้แหละ
เฮ้ยไปนอกแลบ
ไม่รู้แหละเออกูไปแล้ว
ไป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 เรานำไปกัน เรานำไป
เอ้ากูล็อกรอบแล้วเนี่ย
ไปดูกันต่อ
เอ้ยมีคนเท่าที่หนึ่งแล้วครับทุกคน
ไปข้างหน้าแล้วก็ไม่ยอมพูดให้กู
อะไรกู
อันนี้กูรอบเท่าไหร่แล้ว
อะไรกูก็เรียบร้อยปะแล้วก็เรียบร้อยปะ เรียบร้อย กูจบแล้วกูจบแล้วที่สองรอบนี้ที่สองที่สอง
เสร็จแล้ว
โบกรถกูโบกกูโบก
เงี้ยว
ดิฟโชว์ก็
นี่คือสภาพของคนที่กำลังจะตกนรกทั้งเป็นนะฮะ
จะบ้าเหรอคนนั้นตกก็ไม่เห็นจะแย่
ไม่เคยกินนะพูดอย่างเงี้ย และนี่คือทั้งหมดของสนามนี้ครับส่วนอันดับก็ตามนี้เลย
แวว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 
แล้วก็ขึ้นมาที่หนึ่งขึ้นมาตัวที่หนึ่งสู้ แชมเปญแชมเปญ
โบเลสอ่ะฮะ
โอเค welcome bro
What the fuck
welcome to อันนี้คือเป็นแบบสบายๆชิวๆนะโอเคไหม เป็นแบบสบายๆรอบเดียวผ่าน
กูยังหมุนเองอยู่เลย
กูรู้สึกว่า2รอบที่แล้วเราเล่นจริงจังไปกูว่าเราเล่นกันชิวๆด่านนี้ดีกว่าโอเคปะคือแบบเนี้ยเอาง่ายๆเลยนะมันก็คือ map ปั่นๆ map หนึ่งเว้ยแต่เราก็มีกฎง่ายๆชิวๆสำหรับ map นี้เว้ยคือเราจับเวลา10นาทีพอครบ10นาทีปุ๊บใครที่อยู่ท้ายที่สุดก็จะแพ้ไปแค่นั้นแหละง่ายๆเลยใช่ปะแต่บอกเลยนะว่ารับประกันความหัวร้อน อันนี้เล่นชิวๆนะทุกคนโอเคไหมเดี๋ยวชิวๆไม่ต้องซีเรียสตะกี้เราซีเรียสมาแล้วโอเคไหมเอาวีนับ
นี้ความเร็วไม่ใช่ทางออก
ใช่ความเร็วไม่ใช่ทางออกนะครับอยู่ที่ สมองครับผม
เออ
เฮ้ยอย่าเดินห้ามเดินนะ อ่ะรอบนี้ฮะแบนเดินนะโอเคไหม
3
วินไป
2
เฮ้ย
1
โอ้ยเกี้ยเฮ้ย
โอ้
ไปละ
ไป
เฮ้ยอย่าชนดิ
ไปละ เฮ้ยมึงถึงไม่ใช่ความเร็วแต่ก็ต้องเร็วนิดนึงนะ กูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วกูขึ้นข้างบน
ต่อให้เยอะๆเลยรอบนี้กูต่อให้เยอะๆเลย
มุมกล้องไว้อิสระ
เฮ้ย
ไปตามไป โอ้ยน่ะ
กูนอกรอบนะเอ้ยบิวอย่าชนกูพี่ไม่ให้กูแซงเถอะขอร้องให้กูแซงเถอะเออ
ไอเวรแล้วมึงจะแซงกูทำไม
อย่าชนอย่าชน
ไม่รู้ด่านนี้ใครจะไปก็ไปเฮีย
สวัสดีตั้มสวัสดีตั้มเฮ้ยตั้มหล่นไหม เฮ้ยเกือบมันยัง เราไปพร้อมกันไปตั้ม
ไป
เอ้ามึงล่วงเหรอยัง ไป
เดี๋ยวก็ล่วงเดี๋ยวก็ล่วง
ค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เร่งกูเร่ง
เร่งถึงไหมถึงกูถึง กูถึงกูถึงกูถึง
เฮ้ย
กูถึงไหมไอ้เหี้ยตก
นั่นไง
ไอ้โยเว้ย
โอ้ยตกมาอย่างไกลโอ้โห
ผ่านแล้ว
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช้ำเย็นใครมันโชว์ได้กูรู้ สวัสดีบิว
ความเร็ว
กลายเป็นคนใจเย็นเลย
ไอ้บิวบิวบิว กูไปถึงที่โลกูไปสุดท้ายเลย เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันผ่านกันยังไงวะมันผ่านกันยังเฮ้ยกูผ่านได้แล้ว
อ้าวแล้วมันจะ
เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตกข้างหน้านี้เดี๋ยวก็ตก
โอเว่นยังไม่เคยสัมผัสไงต้องให้มันลองสัมผัส
กูไม่รู้แหละกูไปอย่างต่อเนื่อง ชิมี่มึงร้องดีๆหน่อยกูเสียวช่องโดนแบนนะ ไอ้ยชนกูจิมี่
ใครรู้เมื่อกี้ ใครอะ
ไอ้เว้ยมาเหรอ
มาแล้ว
ไม่ที่โลกูต้องไม่ที่โล
2 นาที 50กูล้วน โอเคยัง
ไอวินเร็วๆไอวิน
ใครขึ้นลิฟต์มาใครขึ้นลิฟต์มา
ไอวินกระโดดไปก่อน
วิ่งกระโดดไปวิ่งไปก่อนเลยวิ่งนิด
เชี่ยแล้ว
โอ้ยไป
เอ้า1 นาที 15 1 นาที 15
กูเยอะสุดท้ายขอแซงหน่อย
แซงไปเดี๋ยวก็มีคนล่วงอีก
นัดกูไปถึงนัด
กูจะบอกว่ากูอยู่ที่สุดท้ายแล้วตอนนี้
ไม่ถึงวะ
ถึง
ไอวินจะ
27 27
Oh my god, bro. Oh, hell no.
อะไร
แล้วกูล่วงเอาจิมมี่วันนี้ชิบหายแล้วอันนี้ต้องแข่งความเร็วแล้ว10 9 8 7
ต้องกดชิปใช่ไหม
6 5 4 3
เลยเหรอช่วงนี้
2
เฮ้ยพี่เขาอยู่ข้างล่าง
1ชนะแล้วไอ้เหี้ยกูไม่แพ้ จิมมี่ครับไหนขอสัมภาษณ์จิมมี่ครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ความรู้สึกแห่งการโดนิติคอกับความพ่ายแพ้เป็นยังไงครับจิมมี่
เรียกว่าเก่งนิ้วมากเกินไปหน่อยครับทำให้ตรง ข้อต่อนิ้วผมเนี่ยโดนแอร์แบบอุณหภูมิ 25 องศาความแรงพัดลม
แล้วมันเย็นมือเย็นเหรอ
เป่าใส่นิ้วและนิ้วผมไม่รู้สึกเลยครับทำให้ผมไม่รู้ตัวว่าผมกำลังพุ่งด้วยความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ตกหน้าผาทันทีเลย